สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีสาวลาวสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะตอนนี้ตีก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะตอนนี้นะคะก็คือตีออกจากอำเภอ โนนสง่ามาแล้วนะคะ ถ้าตีอ่านป้ายผิดก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดตัวเมืองชัยภูมิกันเลยนะคะทุกคนนะคะเป็นเขียนว่าอำเภอ ข้างหน้าก็จะเป็นอำเภอ เมืองนะคะอำเภอเมือง นี่ค่ะ ก็แถวนี้ก็พัฒนาเยอะมากเลยนะคะแถวนี้นะคะถนนหนทางนี่ อ่าสวยๆงามๆนะคะจะเป็นถนนจะเป็นสี่เลนนะคะตรงนี้นะคะโอ้ยดูเสาฟืนเสาไฟนะคะทุกคนนะคะ เสา เสาไฟส่องสว่างนะคะมีทั้งสองข้างทางเลยนะแถว ตรงกลางถนนก็ยังมีอีกนะคะ ตรงเกาะกลางถนนนะคะ จะเป็น เสาไฟส่องสว่างทั้งสองฟากทางเลยนะคะตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นแท่งบารีเออร์แล้วก็เป็นสะพานนะคะตรงนี้แถวนี้นะคะแถวนี้ตอนที่ตีมาตอนนั้นก็มีบางส่วนก็น้ำท่วมนะคะบางช่วงก็ไม่ท่วมนะคะ ตอนที่ตีมาตอนที่ช่วงที่ว่าน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมินะคะตรงนี้นะคะ ก็ชมบรรยากาศถนนหนทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะแถวนี้โอ้โหแถวนี้บ้านเรือนนะคะบ้านเรือน เป็น แถวติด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 กันเลยนะคะแถวนี้จะเป็นจุดนี้จะเป็นตัวเมืองอ่าอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะตรงนี้อำเภอเมืองจะขึ้นกับอำเภอเมืองนะคะถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนำนะคะ นะคะ จุดนี้จะขึ้นกับอำเภอเมืองจะเอ่อเท่าที่ตีอ่านป้ายจะเป็นบ้าน อ่าอะไรนะบ้าน นี่ค่ะ แถวนี้เจริญมากๆเลยนะคะเป็นแหล่งเศรษฐกิจด้วยนะคะตรงนี้นะคะ มีไฟแดงด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านค่ายหรือเปล่านะคะเพราะว่าตีเห็นป้ายนะคะเห็นเห็นป้ายเขียนว่าบ้านค่ายอำเภอเมืองนะคะทุกคน นะคะก็ทางไปจังหวัดทางเลียบเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ นี่ค่ะ ก็เป็น แบบนี้นะคะทุกคนก็แถวนี้เจริญไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะแต่ละอำเภอแต่ละ ตัวเมืองแต่ละจุดนะคะของ ตัวเมืองต่างจังหวัดของ เมืองไทยเรานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านนะคะตามหมู่บ้านหรือว่า เขต บ้านนอกเขต เขตนอกเมืองเลยล่ะค่ะทุกคนก็จะเป็นถนนลาดยางไปหมดเลยนะคะแล้วก็ทางลัดนะคะถ้าจะให้พูดถึงทางลัดเราก็ลัดไปได้หลายทางเหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะถ้าเรารู้ทางนะคะถ้าเรารู้ทางเราก็ไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอะไรนะคะแต่ว่าถนนแต่ละจุดแต่ละเส้นแต่ละซอยจะเป็นลาดยางแล้วก็คอนกรีตนะคะถนนนะคะสามารถทะลุไปหากันได้ทุกที่นะคะทะลุไปหากันได้ทุกที่แต่ว่าอย่าหลงนะคะถ้าคิดจะถ้าคิดจะเดินทางลัดนะคะถ้าคิดจะเดินทางลัดแต่อย่าหลงนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นทางลัดนี่ ถ้าใครไม่รู้ก็จะกลายเป็นทางโค้งไปเลยหรือว่าจะหลงทางไปทางทิศใหม่เลยนะคะทุกคน ถ้าใครไม่รู้นะคะแต่สำหรับคนที่เคยเที่ยวเคยวิ่งเคย อ่าแล่นถนนเส้นนั้นแล้วก็จะรู้นะคะ ว่าอ่าทางมันไปทางไหนทางไหนนะคะโอ้กว่าตีจะมาถึงจุดนี้ได้ตีก็โอ้โหหลงหลายครั้งนะคะมาหลายครั้งก็หลงหลายครั้งอันนี้ก็คือ อ่าหลังน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมินะคะทุกคนอันนี้ทุ่งนาจะบูเป็นแบบนี้นะหมดหมดเลยนะคะ ทุ่งนานะคะจะหน้าเข้าจะเปื่อยนะคะเข้าจะเปื่อย ก็คือนี่คือคือสภาพนะคะสภาพหลังน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิอ่าช่วงน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้ำลดนะคะน้ำลดเข้านาปลาเท้าก็ อ่าเปื่อยไปตามน้ำหมดนะคะเพราะว่าน้ำท่วมนานนะคะน้ำท่วมสองสามสามอาทิตย์หรือว่าเกือบเป็นเดือนเลยนะคะ นั่นแหละค่ะเข้าก็เลยเปื่อยนะคะก็คือทำนามาเบิดปีนะคะก็เลยได้สภาพนี้อุ้ย เห็นแล้วก็หดหู่ใจนะคิดเสียดายเข้านะคะทุกคนคิดเสียดายเข้าเพราะว่าทำกว่าจะทำได้แต่ละครั้งนะคะต้อง ต้องมาเสียเวลาอีกนะคะอู้เห็นแล้วก็เสียดายมากๆเลยนะคะเข้าเปื่อยเข้าเน่าหมดเลยนะคะทุกคนไม่ได้สักเม็ดเลยนะคะ นะคะแต่เสียดายเข้ามากๆเลย ปีนี้เข้าก็ยิ่งแพงอยู่ด้วยนะคะปีนี้นะคะ เท่าที่ตีรู้นี่เข้านี่อ่าเข้าสีกันตอนที่ไปซื้ออยู่อยู่ลานอยู่ที่เขาปั่นสีออกมานะคะรถเกี่ยวๆออกมาก็ตันหนึ่ง ตันหนึ่งหมื่นหมื่นสี่นะคะหมื่นสี่หมื่นห้านะคะ ส่วนถนนตรงนี้ก็ อ่าเป็น ถนน สี่เลนนะคะตรงนี้นะคะ แต่ไม่มีเกาะกลางถนนนะคะแต่มีเส้นขีดเหลืองๆนี้เพิ่นก็คือ อ่ามีความหมายว่ายังไงตีก็จำไม่ได้แล้วนะคะเส้นขีดเหลืองๆอยู่กลางถนนนะคะ นะคะถนน หนทางนะคะอยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่เมืองไทยบอกได้เลยว่าทุกเส้นทุกจุดนี้ อ่าสุดแสนจะสะดวกสบายนะคะทุกคนก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะตามถนนหนทางก็วันนี้มารีวิวทั้งถนนแล้วก็มาชมบรรยากาศ อ่าอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิหลังน้ำลดนะคะหลังน้ำลดตอนนี้น้ำน้ำก็ลดได้ประมาณสักสองสามอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนสองอาทิตย์หรือเปล่าประมาณสองถึงสามอาทิตย์นะคะ ก็คือผลกระทบก็คือได้นี่แหละค่ะ เข้าเปื่อยเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลยนะคะเสียดายเข้านะคะทุกคน กว่าจะทำได้กว่าจะได้ปีหนึ่งนะคะกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะคะก็อ่าน้ำก็มาท่วมซ้ำนะคะก็ผลผลิตก็เสียหายไปแบบที่เห็นนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ เห็นแล้วก็เสียดายนะคะตีก็เสียดายนะคะเพราะว่า อยู่ของตีก็ท่วมเหมือนกันนะคะท่วมเหมือนกันแต่ว่าตีปลูกอ้อยนะคะปลูกอ้อยก็พอได้อยู่นะคะปลูกอ้อยแต่ว่าลำมันเล็กนะคะน้ำมันแช่นานเกินไปนะคะนะคะน้ำนะคะ น้ำมันแช่นานเกินไปแล้วทีนี้อ้อยมันก็ไม่ตายหรอกนะคะแต่ว่ามันก็ลำเล็กแบบมันสาดขานอาหารนะคะ ก็คือมันไม่ได้กินอาหารเพราะว่าน้ำท่วมไงคะ น้ำท่วมน้ำแส่เดี๋ยวนี้ก็ยังแส่อยู่เลยนะคะน้ำนะคะเพราะว่าน้ำยังขังอยู่ในไร่อ้อยอยู่เลยนะคะต้องรอน้ำแห้งน้ำลดนั่นแหละค่ะก็ถึงหน้าตัดก็น่าจะแห้งทันนะคะถึงหน้าตัดอ้อยตัดอะไรก็จะน่าจะแห้งทันอยู่นะคะนะคะทุกคนก็บรรยากาศนะคะบรรยากาศตามถนนริมถนนนะคะทางเข้าตัวเมืองชัยภูมินะคะหลังน้ำลดจะมีสภาพแบบนี้แล้วนะคะทุกคนนะคะบรรยากาศถนนก็สวยงามนะคะท้องฟ้าวันนี้สีฟ้าสดใสนะคะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ก็ประมาณสักสี่โมงเย็นได้นะคะสี่โมงสี่โมงเย็นค่ะสี่โมงเกือบจะห้าโมงเย็นนะคะตอนนี้นะคะท้องฟ้าเป็นสีทองนะคะนะคะเสียดายเข้านะคะทุกคนนะคะบรรยากาศชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะก็หากถ้าหากคลิปนี้มีจุดไหนตรงไหนบกพร่องหรือว่าใช้คำศัพท์ภาษาอะไรหากผิดเพี้ยนไปตีก็กราบขอโทษขออภัยนะคะก็มาถึงจุดนี้ก็ใกล้จะจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วนะคะทุกคนก็กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนะคะข้างหน้าก็จะเป็นไฟแดงนะคะรถกำลังติดไฟแดงอยู่เลยนะคะถนนจุดนี้จะมีขีดเส้นขีดเลนแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะนะคะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ